Semana Santa.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีตอนเย็นนะคะ มิสเตอร์ จะพาขนุนค่ะ พาขนุนไปปอก
<laughs> มี ejercicio.
ต้องไปกินทางนู้นค่ะ เพราะว่า แม่รถเขาไม่ชอบกินขนุนนะนู่นไปกินในป่ากัน ไม่รู้ว่าข้างในจะโอเคหรือเปล่านะเพราะมันนิ่มมากเลยอะ ถ้าไม่โอเคก็อดกิน
Uy.
<laughs> No คง ไม่ละขอเอาสิ ไม่รู้
Sí, ya está, ya está, ya está.
สิ อุ้ยเหลืองอยู่นะ ขนุนจากที่บ้านนะคะ จะได้กินไหมนั่นน่ะ ลองให้ผ่าค่ะทำเอง
Ah, está más duro de lo que pensaba, ¿eh? Pensé que iba a estar más blandito.
Claro. เปลี่ยนมีดใหม่ค่ะ มีดอันนั้นไม่คมเลย ยางขนุนสุดยอดมากจริงๆ
Fuera.
เดี๋ยวซาลิมเปียของอากว่า ผ่าเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ <laughs> กว่าจะได้กินโอ้ย อย่างว่าเลยเนาะ ไม่เคยผ่าขนุนกินอย่างนี้เองนานมากเลยนะรถอะ แต่มันก็นี่ค่ะตรงไอ้ตะติงโนงอะนะ
Mira que... Oh, Dios.
เนี่ยตาบอ
Sí, sabor rico. Yo lo comía en el banco este, ¿no?
หวานดีนะคะ โอเคมากซอสสิดูสิเฮีย ดูสิ หวานดี พูดก่อน อร่อยอร่อย
Bueno, viste, acá no.
โอเคโอเค สโล
Mm.
บอกไม่เสร็จเดี๋ยว คืนนี้เรามากิน เม็ดขนุนต้มกัน <laughs> วันนั้นแม่เราแกงให้กินนะ ขนุนอ่อนนะคะเอามาแกง อร่อย ครับ
Y esto sí hay, se come igual. Se puede comer igual.
เดี๋ยว ¿Qué? Entonces, ¿cómo? ¿Te gusta, no?
A mí me gusta todo.
อ๋อ ไม่ใช่ว่าฉันชอบกินหมดเลยเธออย่ากังวลเลย
No, de verdad. Y el blanco, qué bonito.
แป๊บ ลมไม่มีมันร้อนมาก No comer así, blanco no.
Mm.
Primero te saca como así. Mm.
Mm.
Más fácil. No, no. กับจะกินไง
Bien.
อิ่ม เริ่มแน่นแล้วนะรถอะ
L'último.
นอปลาตีเดี๋ยว
Ah.
ไปแล้วค่ะทั้งนั้นน่ะ เจอกันใหม่นะคะ